เอ้ย ขอดอกใหญ่ๆหน่อยคูณน้อยๆประทัดดอกนี้เต็มแผง1152ค่ะจัดไปดีแม่ย้อย ยาวๆที่รักตู้
VDO นี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากรู้ใช่ไหมเจโซตัวจริงเป็นใคร แอดมาค่ะทั้ง Facebook และก็ไลน์ไปเรียกพ่อแม่มาแอดด้วยไปเลยเร็วๆไปเอาไปสิไปเรียกพ่อแม่มาด้วย อย่าช้าเร็วๆ ฮัลโหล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 โอ้ละเว้ยสวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับมาเจอกันอีกหนึ่งรอบผ่านคลิปแรกไปแล้วนะที่ลงไปกันในช่องหลักนะโย มาเจอกันในรอบที่2กับในกลุ่ม Lucky Game by v r a n g e r ในช่วงของ Lucky Time นะคะในรอบของผู้ประกอบอีกแล้ววันนี้ผู้ประกอบมา2รอบเลยนะ แจ้งกันมาทั้งหมด8เกมด้วยกันโจ๊กเกอร์4เกมนะคะแล้วก็ PG 4เกมยี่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 ไม่มีของเราที่เราจะเล่นนะอ๋อใจร้ายเหลือเกินนะคะโอเคนั้นเจ๊เขาเรียกเลยนะแม่ดีกว่านะโอเคนั้นแม่จะมาเล่นใน ส่วนตัวของแม่ละกันนะคะ เป็นช่วงของ Lucky Time หลังไมค์นะคะแจ้งมาเป็นส่วนตัวนะ อันนี้ที่มานะคะของผู้พันกอบแตกกันอีกแล้วนะโย รอบต่อไปก็จะเริ่มกันที่บ่าย 3นะคะ เฮมินมาแจ้งแล้วนะเอ้ยเฮียริส โอเคตอนนี้สมาชิกนะคะอยู่ที่1691เชออีก9คนก็ 1,700 แล้ววันนี้เราจะมาเหลากันในช่วงของ Lucky Time กับเกมส่วนตัวของ EJ คือ caishen wins นะคะตาม request กันมานะห่างหายกันไปนะคะช่วงนี้จะมาในเนโกจัมกัน โคตรจะเยอะเลยนะของแม่นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าในช่วงของ Lucky Time ส่วนตัวของเจโซบางบ่อนะจะทำกำไรกันได้ไหมยังขลังอยู่เหมือนเดิมไหมอ๋อไม่ได้มาเล่นในรอบใครนะครับมารอบของตัวเองนะแต่ไม่ได้แจ้งไป ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอีเมลโดยแล้วอย่าลืมเลย ฝากกดติดตามช่องสำรอง V2 V3 และก็ช่องหลักแปะไป เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพกันนะคะโอเคถ้าพร้อมกันแล้ว understand กันแล้วก็ไปกันเลย โอเค โอเคนะคะก็มาอยู่กันหน้าแบกกันพาทุนมา1929จัดออโต้กันไป30รอบ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะทำกำไรกันได้ อีกไหม เอาแปะ caishen ของเรานะครับเป็นเกมที่คุ้นเคย ใครสายกระโดดนี้ยับยับเลยนะ ไปลูกไป เดี๋ยวไว้ว่างๆนะคะจะมาเล่นแบบเทคนิคการกระโดดเบ็ดให้ชมกันอีกสักหนึ่งรอบนะ ช่วงนี้มาเล่นแบบซื้อฟรีกันก่อนเหลากันไปแบบมันๆ ได้อยู่นะใจบ่อยอยู่นะ เดี๋ยวมาลองดูนะคะเราจะซื้อทิ้งกันที่เบ็ด10 บาทก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็ค่อยขยับขึ้นไป อ่ะ ดูว่าตัวไหนมันจะแตกนะ วันนี้มาแบบไม่หมุนเต็มนะคะ บอกกันหน้าคลิปเลยไม่เอาแบบหมุนเต็มนะ ได้อยู่โอ้ยฉาบดอกนี้เต็มแผงไปลูกแม่แตกนอกซะนะ ไปลูกไป ห่างหายกันหลายวันนะคะ ห่างหายกันไปหลายวันอ่ะ ได้อยู่ประทัดดอกนี้ยังไงเคช่องแรกมาไหมลูก เคช่องแรกกับช่อง3โอ้ยไม่ตกนะคะ ไปลูกไปอีก10หมุนนะโย ประทัดช่องแรกมาลูก ปากไม่ขลังเลยนะ โกโก้โก้ ยังไงเอช่อง3โอ้ยแปะโผล่หัวมาแล้วนะคะยังไงลูก ได้อยู่โอ้ยแม่โย้ย แม่ปลาบูของเราขั้นไว้ตัวหนึ่งนะ แม่อดได้แปะนอนเลยนะทุกคน ยังไงยังไง หมุนสุดท้ายยังไงคะ หมุน30รอบขาดทุนกันไป100นะ100นิดๆโอเคไม่เป็นไรอัตราการจ่ายค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่ มีลุ้นนะคะมีลุ้นอยู่นะ ยังไง scatter ต้องสุดท้ายยังไงคะตัวที่5 scatter เอ้ยมีหมา <laughs> อ่ะซื้อกันที่ bet 10 บาทนะคะ500เดี๋ยวมาดูกันจะเหล่ากันได้ไหมเอาแค่ว่าไม่ตกดำก็พอนะ8คูณ8ช่วงนี้ฮิตนะคะเดี๋ยวเรามาจัดกันใน bet ที่สูงขึ้น ได้อยู่ อ่ะ14ต้องมาแล้วนะโย ยังไงแปะเอ้ยวนไปลูก จีดิงจีดิง10 10หมุนหมุน10 10หมุนอ่ะ คนมือมันขึ้นนะครับ16ยังไง หวานหมูไปนะคะ ไปเลย go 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 คำของเฮียหมีนะ <laughs> อ่ะ10หมุนคูณ16ใน bet 10 บาทซื้อกันที่500เดี๋ยวมาดูว่าจะกำไรไหมกับการซื้อรอบแรกนะโย โอ้ยพี่คังคก แม่นะ แม่นะแม่นะ ว้ายดอกนี้1104ค่ะ เอ้ยข้างนอกไม่ได้เอาข้างในก็ได้นะโย โอ้ยเป่าแดงค่ะช่องแรกนะก้อนแรกมาแล้วนะคะ เบ็ดเสร็จรวมกันอยู่ที่1264อ่ะกำไรมาแล้ว เราก็ต่อเคต่อลูกสวยยังไงยังไง เฮ้ เฮ้ ไปต่อไปต่อ เออโอ้ยประทัดไม่มานะครับช่องแรก ยังไงได้อยู่อ่ะอีกรอบหนึ่งยังไง เอช่องแรกต้องมาแล้วนะคะ เอยังไงลูก ยังไงลูกโอ้ยไม่ตกเย็ดเปียด ซื้อ500นะครับตอนนี้แตกกันอยู่ที่1800อ่ะ กำไรมาแล้วได้อยู่เคดอกนี้ยังไงลูกต่อไหม สักนิดนึงอีกสักนิดนึงไม่มาแล้วนะคะ มาแบบเร็มๆ <laughs> โอเค 80 บาททำกำไรกันไปที่ 2072.00 อ่ะ เว้นช่วงกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มเพิ่ม bet กันแล้วนะทุกคน bet 10 บาทแตกแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปย้ำมันนะ กำไรมาแล้วก็เพิ่มกันไปเอากำไรซื้อนะไม่ต้องคิดมาก โกโก้ สมาชิกทักเยอะเหลือเกินนะคะสมาชิกในกลุ่มตอนนี้จะ 1,700 แล้วนะทุกคน การันตีด้วยความแม่นยำ <laughs> เห็นไหม ปรับเบ็ดกันที่20 บาท หมุนปั๊บมาปุ๊บหมุนปุ๊บปุ๊บมาปั๊บปั๊บนะคะ ไปเรื่อยๆลูก ได้อยู่ เอ้ย ยังไง มีหวังนิดหน่อยนะคะดูว่าเดี๋ยวมันจะให้เราบ่อยไหม เอิร์สเอิร์สเอิร์ส โอ้ยประทัดแม่ ขยี้ช่องแรกไม่มานะเมื่อกี้นะ ยังไงเคช่อง3ลูก เฮ้ยเคมาบ่อยว่ะฉาบยังไงยังไงฉาบช่องหนึ่งเออ โอ้ยไม่ตกนะคะ ยาวๆแบบนี้จัดกันสักหน่อยไหม ได้อยู่ได้อยู่ใจอยู่นะ มันจ่ายเยอะก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้ในที่ bet 20นะคะ แต่เรา bet ก็สุ่มกันไปอ่ะ แต่แน่นอนวันนี้เรามาแบบไม่ตันนะมาเรียกอะไรนะมาสอนก้นไม่โลภแม่โอ้ยแม่โอ้ยคูณ12ต้องมาแล้วลูกยังไงโอ้ย เชี่ยวไปก็เชี่ยวมานะคะ14ยังไงลูก14ยังไงลูก ซื้อฟรีในรอบที่2 1,000 กับ8คูณ14นะคะ มาทีละนิดทีละหน่อยนะ ปกติถ้าเราซื้อเหมือน3รอบ มันจะมีรอบหนึ่งที่มันไม่ให้นะคะเป็นปกติเลย คือให้แต่ก็น้อยน้อยแล้วก็ขาดทุน อ๋อ ได้อยู่ก้อนแรกมาแล้วนะโย588นะคะตอนนี้แตกกันอยู่ที่812อีก4หมุนยังไงลูก ได้อยู่ค่ะยังไง โอ้ยไม่มาแล้วนะ อืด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  โอ้ยคิว ช่องหนึ่งไม่มานะคะ โอเคกำไรอีกแล้วทุกคน กำไรแบบเล็กๆน้อยๆนะคะให้เป็นของขวัญกำลังใจนะ22 บาท <laughs> อ่ะ เอาเบ็ดกันหน่อย40หมุนไปโลก ได้อยู่ค่ะ เอสต่อไหมยังไงฉาบช่องหนึ่ง ไม่ลงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดมือมันขึ้นนะครับ ยังไง scatter ได้4ตัวนั่นแหละเราซื้อนะ แม่5ตัวลงยากเหลือเกินนะครับวันนี้ โอเคจัดกันที่ bet 40เพิ่มขึ้นมาสูงอีกแล้วนะ8คูณ8ลองแบบไม่หมุน ดูว่ามันจะให้เราไหมนะคะยังไงฉาบฉาบยังไงลูกช่องแรกช่องแรกยังไงยังไงไม่มาเหยียดเปียด อ๋อ ให้ลุ้นอยู่นั่นแหละค่ะ6หมุนยังไงลูก5หมุนโอ้ยพี่คางคก ได้อยู่ หมุนน้อยคูณน้อยนะคะหวังตัวใหญ่เข้านะ ลดอัตราการเสี่ยงไปอีกเหมือนกัน เนี่ย เห็นไหมสมพรปากนะคะ เราซื้อ3รอบจะขาดทุน1รอบ กำไรแบบน้อยนิด น้อยนิดนิดหน่อย ซื้อกันต่อเดี๋ยวเราซื้อกันในเบ็ด40กันต่อเอาเยี่ยหมุนเพลิน หมุนเพลินเลยดีที่มันเข้านะ โอเค หมดแล้วหมดตัวหมดกันนะคะซื้อรอบนี้ รอบที่4เหลือทุนอยู่ที่ 89.90 ถ้าไม่เข้าก็จบ ถ้าเข้าก็ กำไรแน่นอนนะคะไปกันต่อนะมีทุนให้ต่อกันไปต่อ อ๋อ5ตัวไม่ลงได้แต่4เราหมดแล้วนะคะบอกแล้วจะมา8คูณ8แบบไม่โลภ8หมุนกับคูณ8นะคะเจ้าหัวมาดีค่ะประทัดเปิดมาแล้วนะโอเคได้อยู่หมุน7ยังไง หมุน6ยังไงลูก โอ้ยเลยอย่างเฮ้ย ไม่มาเลยนะคะยังไงลูกต่อไหม อีก4หมุนที่รัก ขออีกนิดนึงเอ้ยได้อยู่วายมา2ตัวยังไงเอ่ยเชื่อมลูก ธาตุพิดีเมย้อยสเกตเตอร์ยังไงตัวที่สี่สเกตเตอร์เฮ้ยจัดไปดีเมย้อย ได้ฟรีอีกแล้วนะคะอีก8หมุนนะ ฟรีช่วยชีวิตนะโย โอ้ยอย่าเกลือก็พอนะอย่าเกลือก็พอ ไป เอ้ย ขอดอกใหญ่ๆหน่อยคุณน้อยๆประทัดดอกนี้เต็มแผง1152ค่ะจัดไปดีเมย้อย ยาวๆที่รักตู้ ไหลๆไปนะลูกนะ รางวัลเมกา1776นะคะ free spin มันจ่ายให้เราแล้ว ได้อยู่ อีกสักนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งอ๋อ ยังไงยังไง เป่าแดงได้นะคะดอกนี้10ชักวายขึ้นมาลูก2ตัวยังไงเจช่องหนึ่ง โอ้ยเจไม่เข้านะ scatter ยังไงจะเป็นสถิติไหม ไม่มานะคะ3หลุมลงหรือเปล่ายังไงลูก โอ้ยเหยียดเปียด ไม่ลงนะ คิดว่าจะได้เพิ่มอีก1ตัว เอาแม่ โอเคก้อนที่2 1216นะคะ โหพี่คังคกช่องแรกยังไง แม่ไม่มานะ ดอกใหญ่ๆได้ยากเหลือเกินนะคะ3หมุนยังไงลูก คิวช่องแรกต้องมาแล้วยังไงที่รักโอ้ยเต็มแผงดอกนี้2048ยาวๆค่ะก้อนที่3แตกไปอีกแล้ว อีขยี้นะ2528นะคะกับก้อนที่3นะ เอ้ยยอดแตกอยู่ที่6912นะคะเกินคุ้มอีกแล้วกับ Lucky Time อีก2หมุนไม่ได้นะที่รักนะ เงินรางวัลรวม6912นะคะ ตบกันแบบเจ็บๆอีกแล้วเจ็บแต่ไม่จบนะครับแบบนี้ ตัวเลขข้างหน้าช่างสวยเหลือเกินนะยอดรวมของเราก็พามา1929ใช่ไหมตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่7001นะคะโอเคใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเลยกดติดตามช่องสำรอง V2 V3 รวมถึงช่องหลักของเจโซบางบ่อด้วยนะทุกคนแล้วมาเจอกันรอบหน้านะคะว่าจะมาของ PG เกมอะไรแล้วมาในช่วงเวลาของ Lucky Time ในช่วงไหนอ่ะไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย